นักเรียนเดี๋ยวเรามาเรียนต่อนะคะเอามาดู เดี๋ยวคุณครูจะพาร้องเพลง นักเรียนเคยได้ยินเพลงสระอาไหมคะ เคยเราเคยร้องกันแล้วเนาะ นักเรียนลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นค่ะให้รวดเร็วนะคะ ทีนี้ทำตามคุณครูนะคะ อะ
อา
อะ อะงอมืออย่างนี้นะคะอะ อะ อา
อา
อะ
อา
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 อะ อา
อา
ทีนี้เราจะมาร้องเป็นเพลงนะคะเพลงสระอาสระอานะคะ อา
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 อา อา อานั่นมีเสียงสั้น อานั่นมีเสียงยาวหนูหนูรู้หรือเปล่า หนูหนูรู้หรือเปล่าอะและอาเขียนไว้ข้างหลัง อะและอาเขียนไว้ข้างหลัง อ่ะขออีกรอบหนึ่ง อา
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 นั่นมีเสียงสั้น อานั่นมีเสียง
ยาว
หนูหนู รู้หรือเปล่า หนูหนูรู้หรือเปล่าอาและอาเขียนไว้ข้างหลัง อาและอาเขียนไว้ข้างหลัง นักเรียน สระอา สระอาเขียนไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังคะ
ข้างหลังครับ
ข้างหลัง สระอาสระอาจะเขียนไว้ข้างหลังนะคะ ทีนี้นักเรียนนั่งลงค่ะ เชิญนั่งค่ะนั่งค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูสระอานะคะ เคยเห็นสระอาไหม
เคยครับ
นี่สระอานะคะ สระอา ถ้าคุณครูเอาตอเต่ามา ตออะไรคะ
ตออาตา
อาตออาตา ตาไหนตาคะตาอยู่ตรงไหน ตาเป็นอวัยวะ ในร่างกายของเราใช่ไหมคะที่ใช้ในการมอง ใช้ในการมองเห็นมองเห็นอะไรได้บ้างคะ
เห็น
เห็นโทรทัศน์เห็นอะไรได้อีกคะ
สมุด
เห็นสมุด เห็นตัวหนังสือได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นอะไร อะไรได้อีก มองเห็นพ่อแม่ของเราไหม
เห็น
เห็น เวลาเราเดินนี่เห็นไหม
เห็น
เห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นคุณครูไหมคะนักเรียน
เห็นครับ
เห็นคุณครูนะคะ คุณครูก็มองเห็นนักเรียนนะคะฉะนั้นตาเราเป็นไงคะ ตามีไว้ ดูหรือก็คือการมองเห็นนั่นเองมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว
เรา
เรา ทีนี้นักเรียนมาดูเรื่อง ตออาตาอันนี้เป็นรู
ตา
ปภาพรูปตา ถ้ามีรูปภาพ เราสามารถบอกได้เลยว่าเป็น
ตออาตา
เป็นตาเป็นตออา ตา
ตา
เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนสะกดนะคะสะกดอ่านว่าตออา
ตา
เดี๋ยวถามก่อนตัวสีดำนี่คือตัวอะไรคะ
ตัวเต่าครับ
ตอเต่าตอเต่าออกเสียง
ตา
ตอเต่าออกเสียงต่อตัวสีแดงตัวติดสีแดงนี่คืออะไรคะ
สระอาครับ
สระอา สระอาจะต้องเขียนข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหลังครับ
ข้างหลังนะคะ นี่ตออาตาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องตากัน ตา มาดูนะคะคุณครูแจกรูปให้ดูนะคะตออา
ตา
ตา ตา ตอ ตา อ่านว่าตอ ตอตอเต่าออกเสียงตอ ตอ ส่วน สระอาสระอาออา
อา
อา ทีนี้ตอ อ่านตามครูตอตา
ตอตา
เอาใหม่ตา
ตา
อ่านว่า
อ่านว่า
ตออาตา
ตออาตา
ต่อมา มาดูนะคะเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะลูก ตา สระอะไรคะ
อาครับ
อันนี้เพื่อให้จำง่ายนะคะตอ เต่าบวกกับสระอาเป็นตออา
ตา
ทีนี้ถ้าคุณครูเติมคุณครูเปลี่ยนตรงนี้ คุณครูเปลี่ยนตรงนี้ ตัวข้างหน้าแต่สระอายังคงอยู่คุณครูเปลี่ยนถ้าคุณครูเติม กอไก่ไป อ่านว่าอย่างไรคะ
โกอากาค่ะ
กออากา กา นักเรียนเคยเห็นกาไหมคะ
เคยค่ะ
กา กาอยู่ที่ไหนคะ กาอยู่ไหน กาอยู่บ้านเรามีไหมคะ
มีค่ะ
มีไหม กาอาศัยอยู่ที่ไหนลูก อาศัยอยู่ไหน
อยู่บนต้นไม้ค่ะมันทำรังค่ะ
โอ้ บนต้นไม้เอากาอยู่บนต้นไม้ อ้าวแล้วการ้องเสียงยังไงคะลูก การ้องยังไงคะ เวลากามันร้องอ่ะร้องไง อย่างหนูมันร้องปุ๊ดปุ๊ดกามันร้องไงคะ
ค่ะ
ร้องไงคะ
ค่ะ
อ้าวกามันก็ร้องเสียงกา เคยได้ยินไหมคะเวลากามันบินกากากา ได้ยินไหมคะไหนใครเคยได้ยินบ้างยกมือ
หนู
อ้าวเก่งมากเห็นไหม เห็นไหมเราเคยได้ยินใช่ไหมอ้าวทีนี้ อันนี้อ่านว่าอะไร กอ กออากา
กออากา
อ่านว่ากา อันนี้คุณครูแค่เปลี่ยนถ้าคุณครูเปลี่ยนขอไข่ เป็นขอไข่ อ่ะ คุณครูเขียนไม่ถนัด ต่อไป ขออา
ขา
ขออา
ขา
ขออา ขา ขออาขานะคะ นพนัท นพนัท ปิดหน้ากากแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้เขียนนะคะเดี๋ยวคุณครูพาไปดูกานะคะ ปิดก่อนค่ะลูกเก่งมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเก่งนะคะเดี๋ยวพาไปดูกานะคะไหนใครอยากดูกา อันนี้ขออา
ขา
ขา ขาไหนขาอยู่ไหนขา ขาชี้ขาดูสิ ขาอยู่ตรงนี้นะ ไหนขารูปขานี่ดูรูปขาขออา
ขา
ขา อ่านว่าขานะทีนี้คุณครูจะให้นักเรียน มาเขียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูกำหนดให้ ชยา ชยาลุกมา เขียนค่ะ แจกรูปสะกดคำนะคะ แจกรูปสะกดคำต่ออัตรานะคะ ถูกไหมคะนักเรียน ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะปรบมือปรบมือ ถูกนะคะปรบมือให้เพื่อนหน่อยทีนี้ขอตัวแทนอีกหนึ่งคนค่ะ ใครคะ ใครจะออกมาเอ่ย พัชรามาค่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งคุณครูเขียนให้ก่อน คำว่าอะไรคะ
คำว่าขาขาค่ะ
ขออา
ขาค่ะ
ขออาขา เขียนเลยค่ะ ตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่หน่อยลูกตัวใหญ่หน่อยเร็วๆตัวใหญ่ นพนัสนั่งดีๆนะลูกนะนั่งดีๆเดี๋ยวคุณครูจะมีรางวัลให้ เด็กที่เรียนตั้งใจเรียนนะคะ เยี่ยมมาก อ่านเขียนขอไข่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเพื่อนเขียนถูกไหมนะคะ เพื่อนเขียนถูกไหมคะ ถูกนะคะ ถูกนะคะคุณครูให้ถูกเพราะว่าแต่ว่าขอไข่เพื่อนต้องไปเปลี่ยนใหม่เลยนะคะขอไข่เหมือนขอไข่ขาดสารอาหารเลยใช่ไหม เคยเห็นขอไข่ขาดสารอาหารไหม
เคยเห็น
ขอไข่ผอมนั่นเองเดี๋ยวเรา ปรับใหม่นะคะแต่ถูกนะคะเพื่อนเข้าใจถูกไหม ถูกไหมคะขออา
ขา
ขออา
ขา
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเพื่อนทำถูกเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ มาดูหน้าตาใบงานของเราสระอา เดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงานให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อ นักเรียนหยิบดินสอมานพนัสนั่งดีๆลูก เอาระหว่างทำงานเราต้องใส่แมสนะคะ ระหว่างทำงานเราต้องใส่แมสนะคะลูก เขียนชื่อ เขียนชื่อด้านล่าง มานั่ง ใส่แมสนะคะเขียนชื่อด้านล่างเด็กๆเห็นชื่อด้านล่างตรงนี้ไหมคะ เขียนชื่อด้านล่างนะคะเขียนชื่อเลขที่แล้วก็ชั้นนะคะเอาเขียนเลยค่ะ เขียนเลยค่ะ ใส่ค่ะใส่แมสได้ไหม ใส่เลยค่ะไม่ต้องหมุนค่ะใส่เลย เขียนชื่อก่อนค่ะเขียนชื่อก่อนนะคะนักเรียน เขียนชื่อก่อน เขียนชื่อก่อนนะคะ นักเรียนเขียนชื่อนะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะนักเรียน เขียนเลยเขียนเลย เขียนตรงนี้เลย เวลาเขียนชื่อกับนามสกุลคุณครูบอกว่าให้ใช้นิ้วชี้ วรรคเว้นระยะห่างใช่ไหมคะวรรคให้มันห่าง1 นิ้วนะคะ1 นิ้ววางนิ้วเราทาบลงไป เขียนชื่อเลยค่ะ เขียนชื่อกับนามสกุลแล้วก็เขียนเลขที่ ชั้นเลขที่นะคะ ชั้นป.ไหนเอ่ย